สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะดิฉันนางสาว Angwara บินดอหีมนะคะ รหัสนิสิต 641031281 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะออกมาเล่านิทานเรื่องสิงโตกับวัวสามตัวค่ะ เป็นยังไงเราไปรับชมได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีงัวสามตัวที่อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ งัวทั้งสามตัวเป็นเพื่อนรักและสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป และคอยระวังภัยให้แก่กัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่งัวทั้งสามตัวได้กำลังยืนกินหญ้าอยู่นั้น ได้มีสิงโตหิวโซตัวหนึ่งผ่านมา สิงโตตัวนั้นจ้องที่จะกินงัวทั้งสามตัว เลยคิดที่จะวางแผน กินงัวทั้งสามตัวให้หมด สิงโตได้เริ่มแผนการอันชั่วร้ายของเขา โดยสิงโตได้เข้าไปบอกกับงัวตัวที่หนึ่งว่า นี่ท่าน ท่านรู้หรือไม่ว่า เพื่อนของพวกท่านน่ะนินทาท่านอยู่ งัวตัวที่หนึ่งก็พูดว่า ข้าไม่รู้เลยว่าเพื่อนของข้าจะนินทาข้า แล้วพวกเขาพูดถึงข้าว่าไงบ้าง สิงโตก็ได้พูดว่า ท่านน่ะเป็นคนที่เอาเปรียบผู้อื่น นิสัยไม่ดี ว่าท่านเสียเสียหายหายๆ น่ะ งัวตัวที่หนึ่งโกรธจัด ฮึ่ม ขอบใจท่านมากนะ ที่มาบอกข้า แล้วสิงโตก็ได้ไปยุแหย่ตัวที่สองว่าตัวที่หนึ่งกับตัวที่สามว่าทำร้ายท่าน แล้วยุแหย่ว่างัวทั้งสามในทำนองเดียวกัน แผนการของสิงโตได้ผล ต่อมาไม่นานงัวทั้งสามเริ่มมีความแตกแยกแตกคอกัน ด้วยความไม่ไว้วางใจกัน แล้วต่างฝ่ายก็ต่างออกไปหากินอยู่กันตามลำพัง เป็นโอกาสดีที่จะทำให้สิงโตตัวนี้ เข้าไปจัดการงัวทั้งสามได้อย่างสบายใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความแตกแยกความสามัคคีนำมาสู่ความเสียหาย ขอบคุณค่ะ